เอ่อตอนแรกนะครับผม ผมเป็นเหมือนเข้าวงการครั้งแรกคือจะเป็นการแบบว่า ทำงานประจำเนาะแล้วก็เหมือนว่าเพื่อนชวนซื้อบิตคอยครับแล้วก็ซื้อบิตคอยเก็บในแอปสีเหลืองครับอืมแล้วก็ มันเป็นช่วง bull run ตอนนั้นครับอืมเมื่อประมาณสามสี่ปีที่แล้วแล้วก็ เก็บไว้เรื่อยๆก็ไม่ขายครับไม่รู้จุดจุดขายยังไงรู้แต่จุด แต่จุดเข้าก็ไม่รู้นะครับเข้าเพราะว่ามันขึ้นครับแค่นั้นเองครับแล้วก็ สุดท้ายมันก็เทลงมาแล้วก็ดอยดอยมาสองสามปีอย่างเงี้ยครับ แล้วสุดท้ายรู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องการแบบ ต้องการมาเทรดครับอืมต้องการมาเรียนรู้การเทรดก็จริงๆอ่ะก่อนหน้าเจอพี่พลผมก็ฟัง YouTube มาหลายช่องครับเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับแล้วก็อืมมาเจอพี่พลคลิปแรกน่าจะเป็นการตั้ง เอส แอล แบบไม่มโนครับ ตกใจมากเลยค่อนข้างยาวก็แล้วก็ไปดูดูภาพรวมของในช่องพี่พลครับเพราะว่าพี่พลทำทุกคลิปอะคือหนึ่งชั่วโมงขึ้นทุกอัน ใช่ดูแล้วพี่พลแบบมีความตั้งใจในการแบบสอนมากเลยแล้วก็ คือด้วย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 ที่ผมไม่มีเทคนิคใช่ไหมครับแล้วผมก็ ผมก็วางเทคนิคไว้ก่อน ผมฟังองค์ประกอบอื่นๆของพี่พลเลยไม่ว่าจิตวิทยาการการเทรดหรือว่าการแบบฝ่าดงกว่าจะมาเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพคุณต้องทำอะไรบ้าง step หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งคือผมอะเป็นคน เป็นคนแบบเอ่อ ไม่ไม่ไม่ใช่สายมูครับเออผมไม่เคยมูมาก่อนแต่ว่า ผมไปฟังพี่พลในคลิปหนึ่งชอบมากพิเศษมากแล้วก็เป็นเรื่องของมานะ มานะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นลิขิตฟ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมชอบมาก ใช่ครับแล้วก็ประทับใจครับคือมันมันมันดูแบบไม่ได้เวอร์วังดูความเป็นไปได้คือชอบคำพูดว่าเออพี่พลบอกว่าอืม เดี๋ยวนะครับ ถ้าเจ้าไม่มีความเพียรพยายามอะเทพองค์ไหนก็ช่วยเจ้าไม่ได้ผมชอบมากคำนี้ใช่ ก็คือติดตามพี่พลมาเรื่อยๆจนจนจนมาครั้งหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นคลิปช่วงท้ายๆสักคลิปหนึ่งอ่ะพี่พลก็ประกาศรับสมัคร ผมก็ตัดสินใจเลย ใช่ใช่ครับ ครับก็เรื่องของการตามดูเพจพี่พลนะครับก็มาดูตอนที่ผมเข้าตอนแรกผมรู้จักแต่ YouTube อย่างเดียว แต่ว่าเพจของ Facebook อะมามามาเจอทีหลังครับ ครับแล้วก็ไปเจอพี่โพสต์ที่พี่โพสต์ทุกวันทุกวันเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าใช่ไหมครับก็จะอยู่ในช่วงตอนนั้นผมเริ่ม backtest แล้วล่ะแล้วผม ก็จะไปมองว่าเอ๊ะทำไม พี่ถึงเข้าแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็ลองแกะๆดูอ๋อพี่พลก็จะจะเล่นส่วนใหญ่จะเป็นเล่นเล่นเด้งครับ เด้งตาม key level ต่างๆเนี่ยครับก็เลยเอามาแบบเอามาปรับใช้กับของตัวเองเนี่ยครับที่ตัวเองฝึกครับก็เห็นผลมากขึ้นนะครับ ครับ ครับก็ผม ผมอย่างที่บอกขั้นต้นก็คือผมจะมองพี่พลในหลายๆองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เทคนิคอะครับหรือว่าเนี่ยครับผมเห็นพี่พล ปั้นลูกศิษย์มาก็สำเร็จหลายคนใช่ไหมครับ โดยมีหลักฐานในช่องเลยว่าลูกศิษย์ที่เอามาสัมภาษณ์อะและที่ไม่สัมภาษณ์ที่สำเร็จก็มีอีก คือผมมั่นใจเป็นแบบนั้นเลยหนึ่งสองก็คือพี่พลไม่แต่งตัวแบรนด์เนมเลยผมชอบเรื่องนี้ครับ เรื่องที่สามก็คือเอ่อพี่พลไม่ได้ไม่ได้แปะ ไอ วี นี่ซึ่งต่างเลยต่างจากเจ้าอื่นครับ อืมผมดูดูรู้สึกว่า คนที่เขาเป็นมืออาชีพอ่ะเขา เขามีองค์ประกอบในการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพอ่ะมีอะไรบ้างนอกจากนอกจากเทคนิคอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผมเลยตัดสินใจครับ อืมครับ ก็ถ้าเอาเรื่องการเทรดผมน่าจะเป็นมือใหม่ครับแต่ว่าถ้ามองเรื่องของ เคยรู้จักเกี่ยวกับตลาดพวกนี้ก็จะเป็นบิตคอยนะครับแล้วก็ซื้อเก็บแล้วก็ดอยครับ ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนใจครับไม่อยากถือครับ มาฝึกเทรดสั้นครับ การฝึกพอพอใจระดับหนึ่งครับเพราะว่ายังรู้ว่าตัวเองอ่ะยังเก็บชั่วโมงบินในการฝึกได้ไม่มากพอครับแต่สิ่งที่รับรู้ได้คือทุกครั้งที่เราเดินไปข้างหน้าผมหันมองกลับมาข้างหลังในชุดก่อนหน้าเสมอครับ เออก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเออมีพัฒนาการเพราะเพราะว่าจะจะมองออกครับว่า position ก่อนหน้าเนี้ยมันเข้าเข้าทื่อๆเข้าตลกตลกเนี้ยครับเออทำไมถึงเข้าอันนี้ใจร้อนไปอันนี้ช้าไปอย่างเงี้ยครับจะมองจังหวะตัวเองออกจะรีวิวตัวเองเสมอครับพี่ อืมครับ ครับก็คืออ่าเนื่องจากผมเรียนของพี่พลเป็นที่แรกนะครับก็แต่ว่ากระบวนการที่พี่พลวางไว้ในการเรียนอ่ะค่อนข้างค่อนข้างดีครับเพราะว่าจะเริ่มจากการที่เราดูวิดีโอก็คือไปเรียนรู้ก่อนว่าเทคนิคทั้งหมดอ่ะมันมีอะไรบ้างในศาสตร์ และศิลป์ของมันนะครับแล้วก็ทีนี้เราจะต้องไปฝึกทำ backtest ฝึกทำ backtest เนี่ยเพื่อให้เรารู้จักตลาดว่า ตลาดในช่วงนั้นปีนั้นเดือนนั้นมัน movement ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับเราเราจะเจอกับอะไรบ้างขึ้นนานไหมลงนานไหม sideway นานไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเรื่องของพี่พลเอ่อ จะให้ไป forward test เพื่อรับรู้อารมณ์ของความรู้สึกในการที่เราแบบ พอ พอเห็นตัวเลขแล้วพอแบบเข้าแล้วมันไม่ไปหรือเราต้องรอเพราะว่า back test อะกราฟมันกดครั้งหนึ่งมันก็พุ่งเลยแต่ว่ามันแตกต่างจากการ forward test ที่จริงๆกราฟมันค่อยๆไปเราต้องฝึกจิตใจหลายๆอย่างครับ อืมเป็นเป็นเป็นเรื่องของการดีดีดีมากๆครับแล้วก็จะมีการ scale up ในการในการเข้าออเดอร์เช่นเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเพื่อให้เรารับรู้ว่าใจตัวเองอ่ะมันเท่ากับพอร์ตหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เด่นๆเลยก็จะสอนตัวเองเสมอพี่พลจะสอนว่าไม่ไม่สนับสนุนให้รวยเร็วครับ <laughs> ครับผม อืม ติดขัด ก็จะเป็นเรื่องของไม่รู้ว่าต้องเข้าต้องออกตอนไหนครับ ใช่ครับก็มาเรียนพี่พลก็จะรู้ว่าองค์ประกอบอะไรบ้างที่ ที่ที่ต้องเข้าครับมี confluence อะไรมารวมบ้างมันถึงจะไปครับไม่งั้นเราก็จะคิดว่า แบบ เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้ปลายน้ำครับแบบว่าข่าวสารเริ่มออกแล้วแล้วเราค่อยไปเข้าครับอืมประมาณนั้นครับ ก็จะเป็น เรื่องของอืมพี่พลจะปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยว่าการจับคู่ค่าเงินมีอะไรบ้างคือตั้งแต่อธิบายเลเวอเรจอะไรตั้งแต่แรกคือพื้นฐานที่ควรจะมีในการเข้ามาในตลาดนี้นะครับ ก็เรียบเรียงดีมากครับแล้วก็เริ่มจะเป็นเทคนิค เทคนิคในการใช้ในการ ในการเข้าออเดอร์หรือว่าออกออเดอร์อย่างเงี้ยครับ ส่วน เรียนทฤษฎีเสร็จปุ๊บพี่พลก็จะให้ไป backtest backtest เพื่อให้รู้ว่านิสัยของแต่ละ แต่ละคู่เงินนั้นเป็นนิสัยยังไงเขาวิ่งแท่งเต็มแท่งต่อแท่งหรือว่าแท่งแท่งค่อมแท่งอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วจริตเราเหมาะกับแบบไหน แล้วเวลามีเรื่องของเวลาด้วยเวลาในการที่กราฟนั้นๆจะวิ่งเนี่ยครับแล้วเราอะ position ของเราอะเหมาะสมกับเวลาไหนที่เราจะอยู่กับตรงนั้นครับเพื่อเป็นการ backtest เพื่อค้นค้นหาตัวเองครับ อืม forward test ก็ จะเป็นเรื่องของการทดสอบจิตใจในการลงเงินจริงครับแต่เป็น demo นะครับ ครับผม ครับก็คือความรู้ที่ได้มาผมมองว่าจริงๆมันได้เยอะเยอะเยอะมากครับจนเราต้องมานั่งคัดว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเหมาะสมกับ กับท่าเทรดแบบไหนที่สุดท่าเทรดแบบไหนทำกำไรให้เราอยู่ได้ท่าเทรดแบบไหนทำให้เราไม่ใจเต้นเกินไปจริงๆวิธีการเข้าออเดอร์มันมันมีหลากหลายมากเลยที่พี่พลสอนมาแต่ว่าแท้จริงแล้วเราต้องเลือกให้มันถูกกับจริตกับตัวเราครับเพราะว่าที่สุดแล้ว เราก็ต้องสุดท้ายเราต้องหาเงินเพื่อเข้ามาเลี้ยงอาชีพเลี้ยงชีพตัวเองกับเลี้ยงครอบครัวครับ อืมครับพี่ เรื่องของการ วิดีโอเรียนวิดีโอแล้วฝึกตามใช่ไหมครับก็คือจะเป็นเรื่องของ ผมมองว่ามันมีสองสองมุมครับมุมแรกก็คือคนที่มีประสบการณ์เคยเทรดมาไม่ว่า จะจะแตกมาหรือไม่แตกแต่เคยแบบรู้จากตลาดนี้มาพอมาฟังคลิปของพี่พลอ่ะจะมองภาพออกแล้วเอาไปฝึกต่อได้เลยครับ ส่วนแบบที่สองก็คือมือใหม่จ๋าๆแบบผมเนี่ยครับก็คือฟังรอบแรกจะอื่นๆหน่อย แล้วฟังรอบสองซ้ำก็จะจดออกมาทีเนี้ยจดออกมา ก็ยังเหมือนเข้าใจแค่ทฤษฎีครับพอเราลงมือปฏิบัติด้วยการ backtest เนี่ย มันก็จะเริ่มมองเห็นอะไรมากขึ้นจนจะเอ๊ะเอ๊ะว่าเฮ้ยมันเหมือนคลิปที่พี่พลพูดแบบนั้นแบบนี้เลยนะอะไรเงี้ยผมก็จะ กลับมา ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนั้นๆเพื่อให้แบบ get ในที่สิ่งที่เราสงสัยระหว่างเรากำลังฝึกไป มัน มันก็คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องของชั่วโมงบินนะครับเรื่องชั่วโมงบินนะมันสำคัญมากเลยการที่เราจะฟังอันนี้แล้วเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอ่ะก็คือเหมือนเหมือนคนแรกอะครับที่รู้จักตลาดมาแล้วฟังก็เอาไปทำได้เลยแต่ว่ามือใหม่อาจจะต้อง จะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงครับ จริงๆส่วนส่วนตัวผมผมรู้สึก relax นะครับผมไม่รู้สึกพี่พลดุแม้แต่นิดเดียวนะครับแม้แต่ครั้งแรกที่พี่พลทักผมว่ามีเอาไม้เรียวมาหน่อยจริงๆเป็นการแซวๆอันนี้เฉยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่พลดุนะครับแล้วก็ บรรยากาศก็จริงๆวันแรกๆ week แรกๆก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันฝึกอะไรเราหลายๆอย่างฝึกความรับผิดชอบเราเราจะเราจะนอนดึกแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเรา เราจะเราจะตื่นไหวไหมเพื่อมาเรียนนะครับอย่างที่สองก็คือ เราฟังของแต่ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเราฟังจนจบจริงๆแล้วทริคต่างๆคือมันเกิดจากประสบการณ์ณขณะนั้นจริงๆครับหลายๆอย่างที่มันไม่ได้มาจากการดูวิดีโออย่างเดียวจากการ backtest อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ trick จากในวิดีโอที่พี่พลสอนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของความผิดพลาดของตัวเองความผิดพลาดของเพื่อนเนี่ยครับเวลาพี่พลอธิบายพี่พลจะอธิบายแบบ ไม่ใช่แบบว่า อธิบายแบบหนึ่งสองสามแต่พี่พลเนี่ยจะเริ่มจากศูนย์ไปหาสิบคือยังไงคือแบบ คือมองภาพรวมให้เห็นนะครับไม่ได้แบบอธิบายแบบถามคำตอบคำเนี่ยครับซึ่งได้ความรู้ดีมากครับ ส่วนเพื่อนๆเขาก็ เขาก็น่าน่ารักครับคนก็มีแต่คนแบบ มีแต่คน active ครับทุกคนเข้ามาก็มีแต่คนขยันฝึกแล้วก็มีข้อดีก็คือบางคนนั้น ก็จะมีทำการบ้านเก่งๆแล้วก็ไปสามารถดูเทคนิคของเขาได้ด้วยเงี้ยครับมีการ sharing กันไม่กักกันครับ จริงๆเป็นเรื่องจริงครับทำได้ครับแต่ว่าเทคนิคเทคนิคที่ได้มาเราต้อง มีตรงเราต้องรู้จังหวะว่าจังหวะไหนจะพุ่งองค์ประกอบมีอะไรบ้างที่เขาเรียกว่า confluence นะครับว่าที่เอ่อ คือหนึ่งสองสามมาแล้วนะแล้ว เราเข้าไปอ่ะมันก็จะพุ่งเลยครับแต่ถ้าช่วงที่มันยังยังไม่ชัดเจนอ่ะเราต้องอดทนให้ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะพุ่งแต่ว่ามันอาจจะไปได้ไม่ไกล คือจริงๆอ่ะมันพุ่งแทบจะทุกอันเลยนะครับศาสตร์ที่พี่พลสอนแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาเท่าไหร่มากกว่าครับ เราพอใจกำไรเท่าไหร่ครับ ก็ มีการพัฒนา ขึ้นเยอะนะครับถ้าเทียบตั้งแต่วันแรกที่ฝึก backtest จนมา forward test เพราะว่า แรกๆก็ win rate ก็ไม่ได้เยอะ win rate ด้วยคำว่าพัฒนานี้คือพัฒนาทั้ง win rate ทั้งความมั่นใจในการเข้าที่แบบ ยึกยักยึกยักเพราะว่าตอนตอนฝึกอะไม่กล้าเข้าแต่ว่ากดเน็กเน็กไปเรื่อยๆมันก็กราฟก็พุ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเราเก็บชั่วโมงบินหรือว่าฝึกได้มากพอเราจะรู้เราจะมั่นใจในการเข้ามากขึ้นครับ ว่ายังไงก็ไปอ่ะถ้าไม่ไปก็โยนอะไรเงี้ยคือ น้อยน้อยมากที่จะกลับมาชน stop loss ได้อย่างแย่ก็คือโดนการทุนครับ โค้ชโค้ชโค้ชพลนะครับก็คือพี่พลเนี่ยคือผมว่าพี่พลเป็นคนจริงๆอ่ะมีมีประสบการณ์สูงใช่ไหมครับผมว่าพี่พลมีออร่าครับเป็นมืออาชีพ คำพูดพี่พลก็ค่อนข้างสุขุมนะครับอืมแล้วก็ผมว่าจริงๆแล้วพี่พลใจดีด้วยครับ แล้วเวลาพี่พล สอนเนี่ยก็ก็คือสอนแบบอย่างละเอียดเลยครับคือผมผมชอบพี่พลตรงนี้เลยครับจะไม่จะไม่มีการแบบ เอ่อ หาจะไม่ติจะไม่ติเพื่อแบบเพื่อแบบบอกว่านักเรียนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พี่พลจะใช้คำว่าไม่เป็นไรเสมอครับแบบว่าเหมือนแก้ตัวใหม่ทำแบบนี้นะครั้งต่อไปให้ทำแบบนี้มานะจริงๆผมผมรู้สึกว่าพี่พลแบบ อยากให้เราแบบว่าทำได้จริงๆครับแล้วก็ มีช่วงที่ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนพี่พลก็จะตบท้ายเสมอว่าทักมาหาพี่พลได้ตลอดนะพี่พลพร้อมให้คำปรึกษาเนี่ยครับ ส่วนพี่พี่บอมโค้ชบอมครับก็คือค่อนข้างเป็นกันเองครับแล้วก็ เอ่อค่อนข้างเป็นคนที่ละเอียดมากครับเพราะว่าโค้ชบอมเนี่ยจะช่วยสแกนช่วง backtest สองอาทิตย์แรกเพื่อให้เราอ่ะ มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นก่อนที่จะไป forward แล้วก็เพื่อที่จะไปเรียนกับพี่พลต่ออย่างเงี้ยครับก็โค้ชบอมก็จะ ค่อนข้างที่สแกนละเอียดช่วยให้เราปรับ จุดที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าจุดที่มัน เอ่อที่มันผิดเลยอย่างเงี้ยครับ ครับดีมากครับ ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ถ้ามาเรียนกับพี่พลได้ได้อะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องของ พี่พลก็เป็นคนมีประสบการณ์มา ยี่สิบ ปีปั้นเทรดเดอร์มาเยอะแล้วแล้วสิ่งสำคัญอะ ที่อื่นๆนั้นคือผมสังเกตว่าจะมีคนคอยตอบแชทหรือว่าคอยตอบแทนเนี้ยครับซึ่งแต่การที่เรามาเรียนกับพี่พลเนี้ยครับเราจะได้ ถามแล้วพี่พลก็ตอบแทบจะน่าตอบทุกแชทเลยผมมั่นใจเลย คือพี่พลให้คำตอบได้ด้วยตัวเองเนี้ยครับ ตั้งแต่การสมัครแล้วด้วยครับอืมผมรู้สึกว่าการได้เรียนกับตัวจริงอ่ะมันมันมันไปได้เร็วกว่าครับ อืมครับผม โอเคครับ ถ้าใครยังยังยังค้นหาตัวเองไม่เจออย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วกระบวนการเรียนการสอนของพี่พลอ่ะอืมจริงๆแล้วเพื่อเป็นการค้นหาตัวเองนะว่าตัวเองอ่ะอยาก อยากทำกำไรในสไตล์ไหนได้จริงๆเนี่ยครับโดยโดยที่การที่มีการดูแล เอ่ออย่างดีเลยนะครับว่าแบบ ไม่ว่าเราจะติดปัญหาอะไรหรือว่า หรือว่าอะไรเงี้ยเราสอบถามได้หนึ่งนะครับสองก็คือกระบวนการเรียนเนี่ยก็คือศาสตร์ของพี่พลอ่ะมีมีมีมากมายคือใครจะเป็น swing trade ก็ได้ใครจะเล่นเซท่านไอเทรดสั้นก็ได้เงี้ยครับอืม ก็คือ คืออยากให้ลองเข้ามาครับมาค้นหาตัวเองก่อนเพราะว่าเนื้อหามันมีหลากหลายมากเลยแต่ว่าเราต้องมามาจับจุดให้มันเหมาะกับตัวเองครับอืมแล้วทีเนี้ย หลังจากกระบวนการที่เราเรียนรู้แล้วอ่ะเราไปฝึกทำอ่ะเขาก็ยังคอยประกบที่คอยให้ให้เราอยู่ในลู่ในทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการเทรดหรือว่าเรื่องของ ความใจร้อนต่างๆเขาก็จะมองออกเพราะว่ามีประสบการณ์สูงเขาจะมองว่าแบบนี้เราเรามีอารมณ์แบบไหนเราผิดตรงไหนเนี่ยแนะนำได้อย่างดีครับ คือ การการเรียนเนี่ยก็คือเหมือนการลงทุนใช่ไหมครับเราจะต้องลงทุนกับตัวเองทั้งเวลาและทรัพย์สินเงินทองที่เราที่เรามีอยู่นะครับอยากให้พิจารณาดีๆก่อนที่จะเลือกโค้ชในการในการในการสอนนะครับก็คืออืมผมไม่รู้นะครับว่าคนที่ก๊อปปี้ไปอ่ะเขาเขาจะเก่งขนาดไหนคำว่าเก่งนี่ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคนะครับคำว่าเก่งอ่ะคือเราอ่ะมาเพื่อเราฝึกมามาปั้นมาปั้นคนใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่พลแตกต่าง จากที่อื่นที่ผมมองเห็นส่วนตัวก็คือจะเป็นเรื่องของการ เอ่อพี่พลมีหลักฐานของการ ปั้นผู้สำเร็จ ขึ้นมาหลายๆคน ครับ ก็ นั่นแหละครับคือผมว่าสิ่งที่แตกต่างผมจริงๆคนก็ไปอ่ะคือ ยุคนี้มันมันมันห้ามอะไรกันไม่ได้ครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะ ไปฝากไปฝากเงิน ฝากเขาเรียกว่าฝากอนาคตในในในเรื่องของการเทรดไว้กับใครอ่ะอยากให้ฉงนใจคิดสักนิดนึงว่า เราเราเราเจอตัวจริงหรือเปล่าเหมือนเราทำบุญที่เราบอกว่าทำบุญกับพระถ้าทำบุญกับ พระที่เขา ทำปฏิบัติดีเราก็จะได้บุญเยอะครับเหมือนกันครับถ้าเราเจอตัวจริงอ่ะเราก็ได้ได้ของเยอะครับ ครับก็คือเอ่อ พยายามเก็บชั่วโมงบินเยอะๆครับคำว่าชั่วโมงบินนี้คือความหมายว่าชั่วโมงบินเนี่ยความหมายชั่วโมงบินของการฝึกฝนนะครับ เพราะว่าการฝึกฝน back test หรือว่า forward test อะมันช่วยย่นระยะเวลาให้เราเก่งได้เร็วขึ้นเพราะทุกครั้งส่วนตัวผมก็คือ ทุกครั้งที่แบบทำสมมติว่าทำ แต่ละชุดก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่ละชุดอะมันมันจะเก่งขึ้นด้วยอัตโนมัติเพราะว่าเราอะจะเจอแบบภาพซ้ำๆกัน แบบนี้มันไปแบบนี้มันจะโดน เอส แอล อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สำคัญก็คือพยายามค้นหาตัวเองให้เจอในสไตล์ของตัวเองนะครับว่าเพราะจริงๆแล้วอ่ะจุดเข้าอ่ะมันมีมากมายเหลือเกินแต่ว่ามันต้องเหมาะสมกับที่เราเอาที่เราแบบ เอาที่เราแบบถนัดจริงๆครับ ต้องสแกนด้วยแล้วก็พยายามอย่า อย่าอย่าให้เป็นตัวของตัวเองครับอย่าเปรียบเทียบกับใครนะครับแล้วก็ เอิ่มเราต้องมีความหิวด้วยนะครับความหิวที่อยากสำเร็จนะครับยังไงวันหนึ่งน้องๆสำเร็จได้แน่นอนครับพี่ๆเพื่อนๆครับ